กูเอะใจไม่ค่อยดีเลยเลย นี่ไง
เฮ้ย
มันเอาใส่
ทุกคนไม่กล้าถ่ายใกล้นะครับ โอ้
จันเอ้ยไอ้จัน
โอ้สยองว่ะ
กูให้มึงไปหาสมุนไพรแค่คืนเดียว เป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ ไม่น่าเลย
ผมว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับสมิงแน่นอน สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ ในวันนี้ผมเดินทางมาหาท่านพราหมณ์นะครับ แล้วก็ผมมีเรื่องจะบอกทุกๆคนด้วยนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรผมถึงไม่ได้มาเข้าป่าเลยนะครับ ในช่วงช่วงนี้นะครับ ผมป่วยหนักเลยนะครับ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ อยู่ๆเนี่ยผมก็ป่วยขึ้นมาแบบป่วยหนักจริงๆ ทุกคนลุกไม่ขึ้นหนาวสั่นนะครับ ทุกคน วันนี้ผมถือว่าอาการผมเนี่ยหลังจากที่พักฟื้นมา สองสาม วันเนี่ยอาการถือว่าดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะเลยนะทุกคน ผมได้นัดกับท่านพราหมณ์เอาไว้นะทุกคนได้นัดกับเขาเอาไว้ แต่ว่า ผมไม่ได้มาตามนัด แต่ผมก็ให้เพื่อนๆผมนะครับ เดินทางมาบอกนะครับ ในจุดๆที่ผมเนี่ยนัดกับแกเอาไว้ นะครับ ได้นัดเอาไว้แล้วก็ ผมบอกเพื่อนผมนะครับ ว่าผมหายดีเนี่ยผมจะมาหาท่านพราหมณ์แล้วก็เราจะมาเจอกันนะจุดจุดนี้จุดจุดนี้ผมก็นัดกันไป ผมเชื่อว่าท่านพราหมณ์น่าจะมารอผมด้านหน้านู้นแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศแปรปรวนมากเลยนะครับ อยากให้อ่า อ่าคุณป้านะอาทุกคนนะครับ ทางบ้านอยากให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศหนาว อากาศแม่งแบบว่าไม่ดีเลยอ่ะทุกคนแปรปรวนมากๆเลย ฝนจะตกก็ตก แดดจะออกก็ออกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ผมไม่ได้เป็นไข้นานก็เป็นไข้จนได้เลยทุกคนนะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปหาท่านพราหมณ์เลยเขามีเรื่องกุ้มใจอะไรไม่รู้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรารีบเดินทางไปดูกัน เขามานั่งรอผมใต้ห้างนะ แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นห้างของใครนะครับ ก็มาเจอเอาไว้นานเหมือนกันละ ถามว่าป่าที่นี่ไกลมากไหมมันก็ไม่ไกลมากทุกคน นี่ถามว่าผมหายดีเต็มร้อยหรือยังก็ยังนะทุกคนนะ ผมใช้ยานะครับ อัดอัดอัด กินจนแบบว่าให้มันระงับชั่วคราวเพื่อที่ว่าผมจะได้มาหาท่านพราหมณ์ได้นะครับ อืม ผมเองก็อยากมาอัปเดตเรื่องราวให้ทุกคนเนี่ยดูจะแย่แล้วนะ แต่ว่าร่างกายผมเนี่ยมันไม่อำนวยนะครับ จริงๆมันไม่อำนวยนะครับ ดู สภาพอากาศนะครับทุกคน ถามว่าแย่ไหมมันก็แย่เอาเรื่องอยู่นะทุกคน นี่ป่า ที่นี่นะครับ โอ้ติดผาเลย รู้สึกจี๊ดหัวขึ้นมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ ท่านพราหมณ์
ว่าไง
ท่านอยู่นี่หรือเปล่า
เออเอ็งจะทำอะไรของอะไร
อ้าวผมไม่เห็นท่านเลย
ขึ้นมาขึ้นมา มีเรื่องอะไรฟัง
นี่ทุกคนฮะ เหมือนได้ยินเสียงท่านพราหมณ์อยู่ด้านหน้านั้น
มีอะไรให้ฟัง
เออท่านพราหมณ์
เออขึ้นมาขึ้นมา
แสดงตัวให้ผมเห็นหน่อย
เอ้ยเด็กคนนี้ บอกให้เข้าขึ้นมาขึ้นมา
ผมไม่เห็น
มีธุระเร่งด่วนต้องการปรึกษากับเอง
ธุระอะไรท่านพราหมณ์ผมขอโทษด้วยนะผมไม่ได้มาวันนั้นผมป่วยหนัก ผมลุกไม่ขึ้นเลยจริงๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม
ที่เองป่วย มันมีสาเหตุอยู่หนึ่ง มันมีคนไล่คาถาใส่เองไงเองถึงได้ป่วยหนักขนาดนี้
ใครไล่คาถาใส่ผม
มันมีคนลงของใส่เอง ไอ้เนี่ย
ใช่เหรอ
ข้าได้ปะทะกับมันแล้ว เมื่อวันสองวันที่แล้วนี่เอง
โอ้ยุงก็เยอะนะเนี่ยท่านพราหมณ์
เออน่ะสิ ฟังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านพราหมณ์มีเรื่องอะไรวันนี้
มีธุระเร่งด่วนให้เล่าให้ฟัง เราจะต้องจัดการเด็ดขาดกันมันแล้ว
โอ้ โอ้ห้างนี้เลยนะ ผมว่าคนที่มาทำห้างนี้น่าจะเจอดีอะไรสักอย่างถึงได้มาสร้างห้างที่นี่
ข้าก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
แล้วท่านพราหมณ์มีเรื่องอะไรอ่ะวันนี้
ไอ้ มันก็เรื่องกลุ้มใจอยู่หน่อยนึงอะ
หน่อยเดียว
มันไม่ใช่น้อยหรอก มันก็เรื่องใหญ่อยู่
ไปเลยท่านพราหมณ์
นี่ก่อนอ่ะขึ้น ขึ้นมาก่อน
โอ้ผมรู้สึกปวดหัวมากเลยท่านพราหมณ์เอ้ย ยังไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยผมฝืนมาหาท่านพราหมณ์มากเลย
เดี๋ยวข้าจะให้สมุนไพรเองกิน ร่างกายเองจะได้แข็งแรง
สมุนไพรจะเอาอยู่ไหมเนี่ยท่านพราหมณ์
อยู่วะ กูอยู่ป่ามา กูต้องกิน กูก็แข็งแรงเหมือนกัน ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
<coughs> คอผมยังไม่หาย เจ็บคอด้วยปวดสมองด้วยเนี่ย โอ้ ร่างกายไม่สู้ดีเลยท่านพราหมณ์เอ้ย
อืมอืมอืม ธุระสำคัญ อาจถึงตายได้ เร็ว
ลื่นลื่นลื่นแป๊บหนึ่งนะท่านพราหมณ์ ลื่นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นผาสูงไงท่านพราหมณ์เนี่ย ผมขึ้นมาท่านพราหมณ์มาได้ไงเนี่ย อ๋อท่านพราหมณ์มาทางตรงเหรอ
อืมรำคาญใจ
ไปสิท่านพราหมณ์ โอ้มีทูบมีทีไอ้มีทูบด้วยนี่ ทูบใส่สิญเนี่ยท่านพราหมณ์จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
มีเรื่องจะคุยให้ฟัง ไม่งั้นกูไม่เอาของของกูมาหรอก
อ๋อเหรอ ได้สิท่านพราหมณ์มีอะไรช่วยบอกผมได้เสมอเลยครับ
มันนั่งนี่ก่อน มีอะไรให้ดูด้วย กูมีอะไรให้มึงดูด้วย คอขาดบาดตายเลยเรื่องนี้
ฮึ
เป็นเรื่องคอขาดบาดตายกันเลย
ขนาดนั้นเลยเชียวหรือ
เดี๋ยวนี้
อุ้ยเดี๋ยว
เอ็งจำ คนที่ใส่จีวรได้ไหมที่บอกข้าเคยบอกว่าเป็นเพื่อนของข้า
อ่า
ตอนนี้มันไม่ใช่เหมือนคนแต่ก่อนอีกแล้ว ฤทธิ์อาคมของมันแก่กล้าขึ้นมากเลย
อ๋อ
ตัวข้า ก็เริ่มแทบสู้กับมันไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ บาดแผลข้างในของข้าเจ็บหนัก เอ็งเห็นนี่อะไรไหม
อืมอืม
ปกติข้าไม่จะไม่เอามีดมา แต่วันนี้ ข้าต้องเอามีดมา
ไอ้มีดที่ผมให้ท่านอ่ะนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านพราหมณ์ ท่านพราหมณ์ดูห้างนี้ดิ เหมือนมีคนเนี่ยกระโจนขึ้นมาตรงนี้แล้วกระโจนได้แค่ตรงนี้
มันคือสมิง
แล้วหนีไม่พ้นนะ
เออ
เนี่ยเป็นรอยอยู่นะผมเห็นอยู่ เหมือนขึ้นได้ไม่สุดไม่สุดนะครับทุกคน
มันขึ้นไหนไม่สุด
แล้วก็ล่วงมา
ลูกศิษย์ของข้าก็หายไปตัวไปนี่ ไม่รู้เป็นชะตากรรมได้หรือยังไง ข้า
อืม
เห็นต้นไม้ต้นนี้ มีรอยขีดข่วน ข้าต้องเอะใจว่า ไอ้จันมันจะเกิดอันตรายต่อมัน
ไอ้จัน
เออ แล้ววันสองวันที่แล้ว มันก็ได้ต่อสู้กับข้า
โอ้โห
มันก็เจ็บหนักข้าก็เจ็บหนัก
อ๋อไอ้ไอ้ที่ใส่ผ้าเหลืองอะนะ
เออ ถ้ามันได้กินคนที่มีวิชาอาคมอีกสักคนหนึ่ง
โอ้
ข้าจะไม่สามารถทำอะไรมันได้อีกต่อไปแล้วนะ
งั้นเราไปกันเลยท่าน
เราต้องหาวิธีปราบมันวันนี้ เรามีถูกกับใช้สิ้นก็เอามันอยู่ได้ คืนนี้เป็นคืนนึกวันเพ็ญเลย คืนนี้น่าจะแรงน่าดู
คืนเนี้ยนะ
ตามมาแล้ว
แรงเลยเหรอ
เออสิ
โอ้โหห้างนี้มันจะถล่มแล้วนี่ ไม่รู้ว่าผมว่ามันน่าจะมีตัวอะไรสักอย่างนะครับกระโจนใส่มนุษย์นะครับแล้วมันกระโจนได้แค่ตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยคนมันขึ้นไปทัน แต่น่าจะล่วงลงมาสักอย่างน่าจะมีเหตุอะไรไม่ดีตรงห้างห้างนี้แน่นอน ก่อนหน้านี้นะ
เอ้ย
<coughs> ไปดิท่านพาม
ไม่พอนี่อะไรนะ
หืม ท่านพามเอ้ย
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไรเลยเว้ย
ผมก็ไม่สบายหนักเลยเนี่ย
กูจะไปทำพิธีวันนี้แหละ รู้ดำรู้แดงกันหมดเลย ตายกันไปข้างหนึ่ง
โอ้ โอ้ไม่ได้มาหลายวันไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีเรื่องร้ายๆอะไรพวกนี้เกิดขึ้นมา
ดูดิ นี่มันนี่แกกล้าขึ้นเยอะ เอาจะไปเจ็บหนักเหมือนกัน มันนี่นะ มันจะสร้างเวรสร้างกันต่อกันและกันเลย เยอะไปถึงข้างหน้า เขาจะทำพิธีกัน
ท่านพาม ได้กลิ่นอะไรคาวๆไหม
เอ็งจริงใช่ไหม ที่ข้าให้เอ็งมาไง
เหม็นจัด อ๋อคลื่นไส้เลย
เออ มาชินแล้ว
อ๋อ
มาเร็วๆดูวะ มัวแต่อ้วกอยู่ได้
เหม็นท่าน มันเหม็น
มันเหม็นเราก็ต้องหนีไป ถ้ามีใครอะไรเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ ไป
ก็ไปสิท่านผมเหม็น
เฮ้ย มึงมานี่เร็ว เฮ้ย ไอ้จันมอนอ่ะไอ้จัน ไอ้จัน
ใคร ใครเป็นไร
ไอ้จันโอ้
เฮ้ย
เจ้าหนู เจ้ามาช้าไป
ท่านพามท่านพามหลบหน่อยท่านพามหลบไปอยู่ฝั่งนู้นหน่อย มันสยองจัดเลย
ข้าบอกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมไม่กล้าถ่ายใกล้ มันเป็น อ่าพวก ไส้หรือเปล่านะครับออกมาท่านพามลองหยิบมาให้ดูหน่อยได้ไหม
ไหนวะ ว่าแล้วเอะใจไม่ค่อยดีเลยเลย นี่ไง
เฮ้ย
มันเอาใส่
โอ้โหเครื่องในหลุดมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้คนนี้ไอ้คน อุตส่าห์ตามกูมา
โอ้โหรองเท้าก็จัดกระจายเลยนะครับ
สงสัยมันมาคืนนี้นะ ไป เราไปแก้แค้นให้ไอ้จัน
เดี๋ยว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  ผมว่าต้องจัดการดวงดวงวิญญาณก่อนมั้ง เพราะว่าร่างร่างมันจะทุกข์ทรมานนะ
มึงมีไฟแช็กไหม เดี๋ยวกูจะทำพิธีก่อน เดี๋ยวกูจะปลดปล่อยสิ่งวิญญาณออกก่อน
โอ้โห สยองจัดดูดูดู ทุกคนไม่กล้าถ่ายใกล้นะครับ
จันเอ้ยไอ้จัน
โอ้สยองว่ะ
กูให้มึงไปหาสมุนไพรแค่คืนเดียว เป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ ไม่น่าเลย
ผมว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับสมิงแน่นอนเลยเพราะไอ้ห้างห้างนั้นมันมีรอยข่วนอยู่
มันคงจะแค้นกู ที่กูไปทำกับมัน จันเอ้ยไอ้จัน ไม่น่าเลย
แล้ววันนี้ท่านพราหมณ์เรียกผมมามีอะไรให้ผมช่วยไหม
กูจะไปป่ามัน เห็นรูแดงรูแดงมันข้างหนึ่งไง โอ้ ใช่แล้วแหละ
โอ้โห สยดสยองกันเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ตอนนี้ โอ้โหท่านพราหมณ์ลองอันนี้มาได้ไหมหยิบให้ผมดูสักทีได้ไหม ผมอยากเห็นอะ
อยากเห็นนี่ไหมนี่ไง
อือหือ
กูเลยสงสารนี่จันจริงๆ
โอ้มันปลิ้นออกมาขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวมันเอาไปกินแล้วนะที่ กูถึงว่าฤทธิ์มันถึงแก่กล้าขนาดนี้
ผมก็ว่าได้กลิ่นอะไรคาวคลานะ โอ้โหทุกทุกคน ขนาดเสียชีวิตแล้วนะครับบริเวณเท้านะครับยังเกร็งอยู่เลยนะครับ ผมคิดว่านะครับก่อนจะเสียชีวิตนะครับน่าจะชักดิ้นชักงอกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยท่านพราหมณ์หน่อยนะครับทุกคน
นั่นแหละ
เพื่อช่วยอะไรได้ นี่ทุกคนผมยังไม่หายป่วยเลยนะครับ เหงื่อไหลเองอัตโนมัติเลยนะครับ
โอ้ยทำพิธี
แล้วไหลอย่างเยอะนะครับ
เอ้ยมันอยู่เงียบๆก่อน กูจะส่งส่งวิญญาณมันไป ไอ้จัน น่าสงสารมึงจริงๆ เดี๋ยวเราจะทำพิธีก่อนนะไอ้หนุ่ม
เราต้องก่อไฟสักกองแล้วท่านอาจารย์
เออก่อเลย
ช่วยท่านอาจารย์หน่อย ขอข้ามหน่อยนะ
มันลืมจบเลย อืม
โอ้เหงื่อแตกเต็มเลยเว้ย
ยังไม่หยุดจ้าเว้นต่างกรรมต่อกันเลยเนาะ ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวให้เจ้าของมันตัวนี้ เออ
อืม ดีว่าจะช่างอ้ว
เขาอะเดี๋ยวมันจะต้องมาที่นี่อีก
อืม
สมิงอย่างมัน มันกลับมาร่างเดิมอยู่แล้ว
มันต้องกลับมาหาศพอีกใช่ไหม
ใช่
เพราะมันกินอิ่มนะ
พวกเสือมันกินแล้วมันชอบเก็บซากอาหารไว้ มันชอบเก็บซากซากอาหารไว้ไง
งั้นเราก็ต้องมาดักมันที่นี่อ่ะดิ
เออเราจะดักมันไว้ตรงนี้แหละ
จะช่องอ้วนเหรออาจารย์
เอ๊ะ ไอ้หนุ่ม ฮะ ข้าเจออะไรแปลกๆว่ะ
เจออะไรท่าน
นี่คือผ้าขาวดิ ให้จานไว้นี่วะ
ผ้าขาวอะไร
นี่ไง
โอ้เลือดเต็มเลยดู
เออ ข้าก็เอะใจแปลกๆความรู้สึกข้าก็บอกว่าต้องนานแล้ว
โอ้ท่าน ผ้าขาวเปียกเปิกหมดเลยดู
มันทำไรคาถาวิชาของข้าไปหมดเลย
โอ้ผมว่ามันก็ไม่ธรรมดานะ
มัน มันกินลูกศิษย์ของข้าไปนี่ อาคมมันอาจจะแกงก้าวน่าดู ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือไม่เนี่ย เออทำพิธีก่อนเนี่ย
ก่อไฟติดยากจังวะ คุณพามผมก่อไฟติดยากมากเลย
ข้าขอเพ่ง ศพเจ้านี่ดูก่อน พิจารณาดูกับมัน เออ
โอ้แมลงวันตอมเต็มเลย
เออ คนเรานี่อยู่กันได้ไม่นานจริงๆนะ ก็ทำให้เกิดแก่เจ็บตายกันเป็นธรรมดา อืม กูเจอมึงกูสังเวชมึงจริงๆนะ อาหังพันเต มันพุทธายะ
ฝนตกนี้ก่อไฟยากมากเลยนะ ทุกคนดูผ้าขาวของท่านอาจารย์นะครับ เคลอะแต่เลื่อนนะครับที่เก็บไว้ให้ ท่านจันทร์นะครับได้ได้รักษาตัวนะ ยังไม่รอดทุกคนมีแต่รอยเลือดนะครับ เห็นแล้วก็อนาจใจเหมือนกันนะ ก็ไล่ยุงให้ ท่านพราหมณ์หน่อยนะครับ โอ้อนาจใจเหมือนกันเห็นแล้ว ช่วยอะไรไม่ได้นะครับทุกคนมาเห็นก็ไม่ทันแล้ว แล้วเป็นวันที่ผมป่วยด้วยนะครับทุกคน วันนั้นผมก็ป่วยหนักด้วยไง ดับง่ายนะทุกคนช่วงนี้หน้าฝน ก่อไฟให้ท่านพราหมณ์ได้อ่า กันยุงหน่อยนะ ร้อนไหมท่านพราหมณ์
ไม่ร้อนอะไรหรอก เออ เราจะเอาไงกับศพอาจารย์เวียน
ผมว่าท่านพราหมณ์รีบ ทำพิธีแล้วก็ไปส่งเขาสู่สุคติดีกว่า นะ ผมว่าน่าจะเป็นวิธีทางออกที่ดีที่สุด
ใช่อันตาย กูเลยต้อง
สังเวทนาจริงๆมาท่านพราหมณ์ให้ผมช่วยเรื่องทำอย่างอื่นไหม ใส่สงสัยศีล เอาธูปปักอะไรพวกเนี้ย
เขาต้องการใส่ชิ้นหน่อยหรอก
แล้วก็ค่อยเอาธูปใช่ไหม
เพื่อไม่ให้เขาต้องกลับมากินอีก
ได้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 ท่านพราหมณ์บอกบอก บอกผมใช้ผมได้ทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวผมจะทำ